เป็นบ้านของใครคะ
บ้านของพี่ละไม้ค่ะ เป็นทีมงานของลิศวันทุนายนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาสัมภาษณ์พี่ละไม้กันนะคะว่าอยู่ที่นี่นะคะพี่
ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านอะไรนะพี่นะ
บ้านเขาในค่ะ
บ้านเขาในตำบลกระแสสิน
ใช่ค่ะ
จังหวัด
จังหวัดสงขลาค่ะ
สงขลานะคะ วันนี้เรามีนัดประชุมกลุ่มย่อยนะคะ
จ้ะ
โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะเอ่อลุงชอบนะคะ ค่ะ
ลูกเจ้า
วันนี้นะคะน้องจะมาสัมภาษณ์ในเรื่องของเทวาพีทานในตัวอินคาออยเข้าไปอะค่ะพี่มีปัญหาสุขภาพตรงไหนมั่ง
ไอ้นั้นไม่มีปัญหาอะไรในร่างกายอันบอกว่าอะไรไม่มีปัญหาอัน
ค่ะ ค่ะอ๋อ
แต่ว่ามันมีที่แผลนี่เพราะเรา
ในข้อดูแพ้นะคะ แพ้เบาหวานเหรอคะ
เนี่ยนั่นแหละ
อ๋อ โอเค อันนี้คือแผลเบาหวานนะคะ
อ่า
อันนี้ อันนี้คือผีท่านไปกี่วันกับท่าไปกี่วัน
ก็อาบน้ำตาทุกทุกที่แล้วอาบน้ำมัน
อ๋อ ซึ่งนี้เราใช้มาประมาณยี่สิบวันได้แล้วไหม
ไม่ไม่ได้ที่
ไม่ถึงที่
วันนั้นวันเดียวสบู่นะ
ค่ะ
ทีไรไม่ถึงกี่วัน
ซึ่งอยากรู้ว่าตอนเนี้ยค่ะทางกินนะคะทางท่า
อืม
ความรู้สึกจากใจเลยนะคะ ที่ว่า
อ่า
กินตัวนี้ไปแล้ววัน เป็นมันปลือมั่ง
ก็มันยังจัวดีขึ้นสักนิด
ค่ะ ถึงแผล
พอดีทำไมพวกเราก็มากันได้ง่ายเดี๋ยวเลย <laughs> นี่กินทุกวันช่วงนี้
อืม เนี่ยและอาการแกแห้งไปเยอะจากวันนั้นที่เป็นแผลสดนะคะ
วันนั้นเอามีน้ำเรื่องวันนี้ไม่มีน้ำเรื่องเลย
อืม โอเค นี่คือคือคือผลลัพธ์ที่ว่าเราได้จากตัวอินคาออยนะคะ นี่คือคือเสียงจริงๆจากคนที่ได้กินนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเรื่องของเราวันถ้าเกิดแบบเปื้อนๆถ้าว่า
นั่นนะ
หยุดตัวนี้ยันมันจะดีมันจะดีมากๆเพราะถ้าว่ามันถึงขั้นที่ว่ามันเปื่อยยันมันจะดูแลยากอะค่ะ
<laughs> อะไรมันดูเลยอ่ะ
พอตัวเนี้ยเขาจะช่วยในเรื่องของความเสื่อมแผลอักเสบที่ว่ามันมีปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นคือตอนนี้ขอให้ทั้งกินทั้งท่า ทั้งกินทั้งท่าไปเรื่อยๆนะคะก็
ต้องกินต่างๆเลยนี่กัน
ค่ะถึงอีกสักประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะ เดี๋ยวเรามานั่นกันอีกทีนึงในเรื่องของถังแพร่นะคะ
นั่นแหละ
ค่ะ โอเคค่ะ อันนี้คือเป็นเคสเบาหวานนะคะ พี่เขาจะมีปัญหาในเรื่องของแผลนะคะ ที่เท้าวันก่อนจะมีน้ำเหลืองเยอะมาก
ใช่ วันก่อนมันมี
วันนี้เรามาติดตามก็คือแห้งลงนะคะ
มีน้ำเรื่องเลยวันก่อน
ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ดี ดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะได้มาพบกับป้าสุติดนะคะ แล้วก็ของคุณลุงนะคะ คุณลุงนี่จะมีปัญหาในเรื่องของโรคซึมเศร้านะคะ หลังจากที่คุณลุงได้ทานตัวอินคาออยไปแล้วนะคะ อยากให้คุณลุงเล่าจากความรู้สึกที่คุณลุงมีอาการอยู่ แล้วก็ทานอินคาออยแล้วเป็นยังไงบ้างค่ะ คุณลุงช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงว่าหลังจากที่คุณลุงทานไปแล้ว รู้สึกยังไงบ้างคะ
ดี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 ขึ้น
ดีขึ้น
ดีขึ้น
เอ่อหลับอาการหลับ
เออรับนอนรับสบาย
หลับสบายขึ้นนะคะ แล้วก็เวลาตื่นขึ้นมานี่มันสดชื่นไหมคะ
สดชื่น
จากเมื่อก่อนที่ว่าคุณลุงเป็นนี่คือคือดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นมา
แล้วมีความสุขไหมคะจากการทานโอเคค่ะ คืออย่างน้อยๆคนทำงานนะคะ เวลาเราได้ยินบทบาทความรู้สึกที่คุณลุงท่านหนึ่งนะคะ มีปัญหาในเรื่องของโรคซึมเศร้า คุณลุงทานไปแล้ว หลับลึกแล้วก็มีความสุขนี่คือความประทับใจที่ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอถามของป้าสุจิตนะคะ เป็นภรรยานะคะเอ่อคุณป้าอืมมีโรคประจำตัวอะไรบ้างคะ
ปวดเข่าค่ะ
ปวดเข่านะคะ เคสนี้ของการปวดเข่าค่ะ เดี๋ยวคุณป้าช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงว่า หลังจากที่ทานไปแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
นี้ขึ้นค่ะแต่ว่ามันยังไม่หายนะแต่มันดีมันแข็งแรงขึ้นค่ะ
ในในเงี้ยมันได้เลย
เอออันไงมันแข็งแรง
จากที่ว่าทานไปแล้วมีอาการกระทุ้งนะคะ ปวดเหมือนกันค่ะ แต่คุณป้าก็ไม่เคยท้อ
ค่ะไปห้าหมอก็ไปแล้วนะเพราะว่ากินยานี่แหละว่าไปว่ากินน้ำมันอินท่าแล้วนะถึงก็ไปห้าหมอเจ็บนะเดินไม่ค่อยโนดนะถึงก็ไปห้าหมอก็กินยายาหมอไม่เม็ดทีก็ก็กินยานี่ต่อมันก็ดีขึ้นดีขึ้น แต่มันก็ยังปวดเลยนะไม่ใช่ว่าไม่ปวดค่ะก็คืนนี้กินอยู่
จากซิปกันยังเลือกกับเซฟ
นานเลยนะถึงก็กินอยู่ทุกวันเลยเนี่ย
กินอยู่
ก็
ความดันนั้นขึ้นลอยเจ็ดลอยเป็ดไปวัดเต็มหม้อนั้นลอยเจ็ดลอยเป็ดหม้อนางวัดวัดขึ้นลาวกันนี่ยังขึ้นเลยนางไงนางไอ้เหนื่อยเลยนะ
ค่ะ
วัดขึ้นเลยพอกินยานี้ก็ไป ไปวัด ลงลอยยีมา
อ๋อ
แสดงว่าโม่
โอเคค่ะก็นี่คือผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์นะคะ
ยา
เรื่องของเรื่องของโรคซึมเศร้า แล้วก็เรื่องของอาการปวดเข่านะคะ นี่คือผลลัพธ์จริง ๆ ที่ได้รับ แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้านะคะ เราจะมาเจอกันใหม่นะคะ กับเอ่อคุณป้าแล้วก็คุณลุงนะคะ ขออนุญาตมาสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่พิษอันนี้นะคะ พี่เขาก่อนหน้านี้มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพอะไรบ้างคะ อยากจะให้อธิบาย
หมดลูกยนยา
อ่า
พอดีขึ้นพอกินได้นี่พอดี
กินไปประมาณกี่วันได้คะ
ก็กินไปกินไปประมาณสักมามาแม่จิสองอาทิตย์ได้สองอาทิตย์ไม่พอเรากินแล้วนี่มันคือลดรึกตัวนะว่ามันจะดีขึ้น
มันกระทุงไหมคะ ตอนที่กินไปมันกระทุงผิดไหม
ไม่ค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นบุคคลท่านหนึ่งนะคะ ที่กินแล้วก็ไม่มีอาการกระทุ้งพิษนะคะ แต่ได้ในเรื่องของผลลัพธ์ค่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึง
กลับมาแล้ว
ก็มันมันก็ดีขึ้นนะคะจากที่ว่าพอเดินไม่รอถึงพอเรากินไอ้นี่หยดไอ้นี่ก็คือดีขึ้นมา
อืม
วันนั้นวันนั้นกลัวตายนะ
ค่ะ
กลัวตายถึงจะเดินในวัดอะคือเดินหลับแก้ได้ไปเนี่ยพอคำกันนอนพอนอนเสร็จยกขึ้นนี่โกงโกงแต่ว่าเขาเลยเวลายกขึ้นว่าดาวยกขึ้นคือแต่ว่าเขาเลยตั้งแต่ดีก็พอแต่ว่าเขาบอกบอกเราว่าเนี่ยไปอาบน้ำก่อนว่าลุงกันนะมาอาบน้ำที่บ้านถึงมาถึงกินกันหยดกัน
ค่ะ
ดีขึ้นมากเลยเดินคือ
โอเค นี่คือผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์นะคะ ไม่ว่าในเรื่องของสุขภาพเอ่อความแข็งแรงในแต่ละวัน แล้วก็ในเรื่องของมดลูกหย่อนนะคะ แล้วพี่เขาเป็นคนทำงานค่ะ นี่คือความประทับใจที่ได้รับจากตัวอินคาออยล์นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
อันที่หนึ่งอันอันที่หนึ่งนะคะ ไขมัน เป็นไขมันเป็นไขมันมากกินมาสามปีแล้วกินยาเมื่อวันเดือนอะไรเดือนที่แล้วมาเดือน
เดือนเดือนที่แล้วเดือนมีอ่ามีนา
เออไม่เดือนมีนากลางเดือนหมอนัดเจาะไขมัน
ค่ะ
แล้วก็ไปฟังผลพอไปฟังผลหมอบอกว่า เออคุมอาหารได้ดีมาก
เอาตบมือ เย้
หมอบอกว่าคุมอาหารได้ดีมาก ไม่ต้องกินยาแล้วนะ วันนี้ไม่ต้องเอายาไขมันไปกินแล้ว
อ่า
แล้วก็จะตรวจอะไรเพิ่มไหมบอกหมอบอกบอกคุณหมอบอกว่า รู้สึกหนักท้องน้อยมดลูกบีบๆอ่าอ้าวอย่างนั้นปวดฉี่
ค่ะ ค่ะ
อ้าวตรวจฉี่มาเพาะฉี่มีนิดหน่อย
ค่ะ
อืมพอมีนิดหน่อยเอายามากิน แล้วนัดเดี๋ยวไปตรวจอีกทีนะเอารุ่งอีกไปอีกในในเดือนนั่นแหละ
ค่ะ
เอาไปอีกพอไปอีกตรวจสองโรคเลย
ค่ะ
ตรวจฉี่สองขวดเลยขวดหนึ่งโรคหนึ่งขวดหนึ่งโรคหนึ่งอีกขวดหนึ่งอันนั้นฉี่ออกภายในครึ่งชั่วโมง แล้วอีกฉี่หนึ่งอันอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
แล้วไปฟังผลเมื่อวันอาทิตย์เมษาคุณหมอเป็นไงมั่ง ไม่มีอะไรเลยในฉี่คุณ
เอาเย้
แล้วไม่มีอะไรเลยในฉี่คุณแล้วก็ที่ไม่รักษาที่ไม่ที่ว่าอาการที่มันประกอบมาหนึ่งกรดไหลย้อนก็ดีขึ้น
ค่ะ
สองไมเกรนดีขึ้นภูมิแพ้หายไปเลย
เย้
จากที่นอนห้องแอร์ไม่ได้นั่งรถแอร์ไปไหนกับแฟนต้องปิดแอร์ช่วงที่ตัวเองนั่ง ต้องใส่แมสเพราะมันแสบแล้ววันนั้นไปหาหลานที่หาดใหญ่ เปิดแอร์ทำไมไม่แสบเลยกลับมาก็ไม่แสบเอาคืนนี้ลองนอนห้องแอร์ดู นอนห้องแอร์เออสังเกตดู นอนได้คืนที่หนึ่งนอนได้คืนที่สองนอนได้ นอนได้มาเจ็ดคืนคืนนี้แล้วห้องแอร์
เย้
จบค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เหมือนกับน้ำตาออกตลอดเหมือนเครื่องเม็ดปวดอยู่ข้างใน เดี๋ยวนี้หายไปแล้ว
เย้
ขอบคุณค่ะ